คุณเป็นพวกชอบเรียกร้องความสนใจหรือพวกบ้างานที่ถ้าไม่ทำแล้วจะตายกันแน่คะ
ส่วนตัวผมอยากเป็นอย่างหลังนะครับ ในฐานะจิตแพทย์ แล้วคุณคิดยังไงล่ะ
ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนคงหลั่งมากเกินไปมั้ง
เหรอครับ คุณคือหมอฮันโซกึมแผนกจิตเวชใช่ไหมครับ ผมชื่อนายอีเจครับ
จะหาเรื่องไปเพื่ออะไรคะ ดูเหมือนคุณตั้งใจทำเลย
ผมอยากให้รู้ว่าราชาคนใหม่คือใครนะครับ
คุณก็พิสูจน์ตัวเองได้ทันทีเลยนี่ ว่าคุณไม่ใช่ราชาคนใหม่ของที่นี่
แต่ผมว่าผมน่ะให้สัญญาณไปแล้วนะ ว่าขั้วอำนาจอาจเปลี่ยนแปลง
รู้จักพาเอทอนไหม คนขับรถม้าของเฮเลียสพ่อของตัวเองแล้วตกลงมาตายน่ะ ระวังให้ดีนะ ถ้าคุณโลภมากเกินไป คุณก็จะตกลงมาตายเหมือนกัน
พนันกันไหมล่ะครับ ว่าผมจะตกลงมาตาย หรือว่าได้เป็น ราชาคนใหม่ของที่นี่
ฉันไม่สนใจหรอกค่ะ
คุณควรจะสนใจบ้างนะครับ นี่เป็นวิธีเดียวที่คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ
หมายความว่ายังไงอะ
ผอ.นาคะ ได้ข้อมูลทั้งหมดที่คุณขอแล้วค่ะ จะให้ทำยังไงต่อดีคะ
ช่วยปริ้นออกมาให้หน่อยได้ไหมครับ แล้วก็ช่วยโทรตามคนส่งของด้วย อ๋อ วันนี้คุณจะไปกินเลี้ยงด้วยใช่ไหมครับ แล้วเจอกันนะ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ